ก็จะเป็นประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดกันนะครับ แล้วผมก็จะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Font Awesome นะครับ โอเค เราก็ต้องเข้ามาในส่วนของที่มันเป็นบล็อก Inventory Container แล้วก็ Header นะครับ โดยผมก็จะเปิดบล็อกขึ้นมาอีกนะครับ เป็นตรงนี้เป็นคำว่า อืม header text แล้วกันนะครับ header text ผมไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรอะนะ สีส้มนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็จะเป็น weight bar แล้วกัน weight box อืม weight box ก่อนนะครับ โอเค แล้วตัวนี้ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับ Font Awesome เนี่ยเผื่อคนที่ไม่รู้จักนะครับ Font Awesome คืออะไรนะครับ ก็คือแบบว่าเป็น feel แบบอีโมจิอะไรอย่างเงี้ยนะครับอีโมจิคล้ายๆไอคอน คือผมไม่รู้จะเรียกว่าอะไรดีนะครับ อืม โอเค โดยนะครับ เราจะต้องมา import มาก่อน Font Awesome ซี ดี เอ็น นะครับ ใช้ ซี ดี เอ็น เจ เอส นะครับ แล้วก็ก็เป็นตัว all นะครับ ตัวนี้มานะครับ นี้เป็นเวอร์ชันหกเลยนะ จะได้เป็นเวอร์ชันใหม่ของเขานะครับ ก็มานะครับ เอาไปไว้ใน tag link นะครับ ตัวนี้ เออก๊อปแบบก๊อปลิงก์แท็กมาดีกว่า จะได้ง่ายๆนะครับ โอเค มาทีนี้ เราก็จะมาทำนะครับ ในส่วนของคำว่ากระเป๋าของฉันนะฮะ มาดูตรงนี้ header text นะครับ ผมก็ต้องไปหารูปภาพที่มันเป็น back นะครับ back มา back อยู่ไหนซีเรียสเลยนะ มันก็คือไอคอนรูปรูปหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็เราเป็นตัวนี้มาก่อนนะครับ อืม โอเค มา ได้แหละ ได้มาแล้วนะครับ จิ๋วๆเนี่ยนะครับ แล้วก็เราก็จะใส่เทคเข้าไป ว่ากระเป๋าของฉันนะครับ เห็นไหมนี่นี่นี่กระเป๋าของฉันนะครับโอเคเนาะ ซึ่งได้แล้ว คิดว่าได้แล้ว แต่ตอนนี้มันยังเป็นแนวตั้งลงมาอยู่นะ เพราะว่าตรงนี้มันก็คือ display box ตรงนี้ก็คือ display box นะครับ มันก็เลยลงมาด้านล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปกำหนด header text ให้มันเป็น flex นะครับ เราก็จะต้องเข้าถึงตรงนี้ header text display flex อ่ะ ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูความความผมว่ายังไงดี ความความกว้างความสูงของมันใดๆ ทั้งหลายนะครับ เนาะแล้วก็มาตอนนี้ก็คือมันกว้างเต็ม ค่อยมาแก้ มาดูตรงนี้ครับ weight box นะครับ ซึ่ง weight box ตรงนี้มีอะไร มีตาชั่งนะครับ ตาชั่ง ผมคิดว่า <laughs> มันอาจจะไม่ได้เรียกว่าคาร์แมนนะ แต่ว่าผมก็ไม่เรียกว่าอะไร เอาเป็นรูปเอ่อตะขอมาก่อนแล้วกันนะครับ ผมเอาเป็นรูปตะขอมาก่อนนะผมขี้เกียจหานะครับ โอเคนะ อ๋ออันนี้อันนี้ก็จะเป็นสำหรับ React Vue นะครับใดๆที่มันเป็นเอาแพ็กเกจมาลงเนาะ เอออ๋อเวอร์ชันของเรามันเป็นเวอร์ชันห้าแล้วต้องเป็นเวอร์ชันหก beta แล้วกันนะครับ อืมมาทับไป ได้แหละตะขอเรานะครับซึ่งตะขอเราก็จะมีบาร์ นะครับเราก็จะสร้าง weight bar ขึ้นมานะครับซึ่งภายใน weight bar ตรงนี้เราก็จะเข้าถึงไปอีกก็จะมี แท็ก p มาอีกอันหนึ่งนะครับที่เขียนว่า กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะผมก็จะเป็นศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ทับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับวงเล็บ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นตัวเลขที่เราคิดเดาขึ้นมาเองนะครับแล้วตัวนี้ก็จะเป็น อืม weight status bar แล้วกันนะครับไม่รู้จะตั้งว่าอะไรนะ โอเคเราได้เป็นแบบนี้ก่อนนะครับ มาดู weight box กันนะครับเราก็จะมาเข้าถึง weight box เนาะ weight box นะครับ เดี๋ยวตอนนี้นะครับมันมันเป็นแนวตั้งลงมาทุกคนเห็นไหมทุกคนว่าเห็นไหมว่ามันเป็นแนวตั้งลงมา เราจะต้องมากำหนด display flex นะครับให้กับ header ที่เราจะทำให้มันเป็นแนวนอน นะครับแบบนี้เนาะ เนี่ยนะครับอ่าเป็นแนวนอนแล้วเห็นไหมกระเป๋าของฉันนี่ก็ตะขอนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ align item center ให้มันนะครับมันจะได้แบบลงมากึ่งกลางนะครับแล้วผมจะกำหนด padding ให้มันนะครับ padding ประมาณสัก ยี่สิบ พิกเซลก็พอไหม หรือเยอะไปกลางๆโอเคกำลังดีแล้วก็ใส่ color ให้มันเป็น white นะครับโดย ตรงนี้มันก็จะมีระยะห่างนิดนึงเนาะ ผมก็จะ กำหนดให้มันเป็น justify content space between นะครับ ให้มันห่างๆกันออกมานิดนึงแล้วกัน โดยที่ไม่น่าได้เพราะว่าผมกำหนดโดย padding นะครับเอาเป็นว่า padding padding ยี่สิบ ว่าผมกำหนด height ให้มันอยู่อะความสูงไม่ไม่ width สิ min width แล้วกันนะครับ min width ไม่ตรงนี้เราสาเราสามารถกำหนดแบบเป๊ะๆได้เลยนะเพราะว่ามันเป็น flex ที่มันคงเอ้ยมันเป็น text ที่มันคงที่นะครับเพราะฉะนั้นเราร้อยพิกเซลได้ไหม จะน้อยไปร้อยห้าสิบ โอเคนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น justify content space เอ่อ evenly แล้วกันนะครับ โอเคกำลังโอเคผมคิดว่ากำลังโอเค ประมาณนี้ กำลังโอเคนะครับ โอเคมากันต่อนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ในส่วนของ weight box นะครับ weight box Weight box นะครับ เข้าถึงมันซะ กำหนด width ให้มันเป็นสัก ทุกคนคิดว่าเท่าไหร่ดี จากที่ผมลองประเมินนะครับ คิดว่าน่าจะสักประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ ผมไม่รู้จะกำหนดเป็นหน่วยพิกเซลได้ประมาณไหนให้เราร้อยพิกเซลเราเอา ห้าสิบแล้วกัน ห้าสิบ นะครับ แล้วเราลอง background มาดู background สีขาว ผมคิดว่าส่วนสูงเราลงอีก สี่สิบ สี่สิบ น่าจะ น่าจะกำลังโอเคนะครับ แล้วเราก็ในส่วนของ header ตรงนี้นะครับ เราก็จะใส่ align item ให้เป็น center นะครับ จะได้ดูง่ายนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะยังคงที่จะใส่ height ให้มันหน่อยแล้วกันนะครับ height ให้มันสัก ห้าสิบ พิกเซล เราไม่ได้แคร์อยู่แล้วนะ เพราะยังไงมันก็เรามันก็ต้องกึ่งกลางอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้เราเอาออกเลยนะครับ แล้วตัวนี้ผมก็จะมากำหนด justify content space between นะครับ เพื่อจะให้มันแบ่งออกไปนะครับ แล้วนะครับในส่วนของ weight box ตรงนี้นะครับ ผมใส่สักนี่แล้วกัน สามสิบ width สัก สามสิบห้า นะครับ โดยผมจะกำหนด padding ให้มันด้วย สัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ พิกเซล นะครับ เฉพาะความสูงเท่านั้น ไม่สิ เฉพาะแนว แนว แนว เอ่อ แนวนอนเท่านั้นนะครับ อืมก็จะได้ประมาณนี้ แล้วนะครับ ผมก็จะกำหนด weight status bar นะครับ weight status เอ้ย weight bar ก่อนสิ เนาะ weight bar นะครับ ผมคิดว่าเดี๋ยวผมกำลังสับสน เขียนโค้ดตอนตีสี่มันก็จะแบบอื่นๆนิดนึงครับทุกคน เราจะ อืม weight bar แล้วก็ tag p นะครับ ผมคิดว่า weight bar เนี่ย เราจะ width ร้อยเปอร์เซ็นต์ height ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นสีขาว แล้วก็ background เราจะเป็นสีขาวใหม่ จะได้รู้นะครับว่า weight bar เรามันเป็นอย่างนี้นะครับ อืม โอเค แล้ว weight bar เราก็จะต้องมี display flex อีกนะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน มันเกินมานะครับทุกคน หมายถึงแบบว่าไอ้ตรง ตรงไอคอนตรงเนี้ยนะครับ อุ๊ย ผมเผลอปิดไปนะครับ ตอนนี้ผมอาจจะอธิบายแบบงงๆเลยนะครับ ทุกคนกำลังอาจจะกำลังช็อกได้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังเอออยู่ เอาหนึ่งนะ ผมต้องกำหนด width ประมาณสัก แปดสิบ ผมกำหนด display ผมต้องไปกำหนด display flex ให้กับตรงนี้นะครับ weight box นะครับ ผมว่าผมทำอะไรวะ โอเค นี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดิมนะครับ โอเค ตรงนี้เอาสัก เก้าสิบห้า แล้วกันนะครับ จะได้มีระยะห่างแล้วเราก็จะมา justify content space between อ่า เก้าสิบแล้วกัน โอเค แล้วก็ align item center นะครับ ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ แล้วนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาใส่ border radius ให้มันหน่อยนะครับ border radius สัก ศูนย์จุดห้า อี เอ็ม นะครับ อืม ประมาณนี้ ผมคิดว่ามันสูงไปว่ะ คิดว่ามันน่าจะสูงไป เอา สี่สิบ สามห้า สามสิบ อืม ผมคิดว่าประมาณนี้กำลังโอเค นะครับ ประมาณนี้กำลังโอเคนะครับ แล้วก็ ในส่วนของ weight bar นะครับ แล้วก็มี tag P ที่อยู่ด้านในนะครับ ผมจะมาเข้าถึง weight bar นะครับ ผมคิดว่า height ตรงนี้เนี่ย เราเราไม่จำเป็นนะครับ เพื่อจะให้มันพอดีกันนะ มันขนานกันนะครับ แล้วก็ height ตรงนี้ผมคิดว่าไม่จำเป็นเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวนี้เราจะมาใส่ padding แทน สักประมาณ สิบ พิกเซล ใหญ่ไป <laughs> ใหญ่ไป ใหญ่ไป คิดว่า สาม พิกเซล อืม ผมคิดว่า สอง พิกเซลกำลังโอเค นะครับ มาดูนะ สอง พิกเซล อ่า แล้วก็เราก็จะกำหนด text align center นะครับ ประมาณนี้ เรามาดูในเรื่องของ ตรงนี้ผมจะมากำหนดให้มันเป็น position เอ่อ relative ขออภัยนะครับ แล้วก็ weight weight bar weight status bar นะครับ status bar ตรงนี้ เราก็จะมาใส่เป็น position absolute นะครับ โดยผมจะลองกำหนด width ให้มันเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คร่าวๆนะครับ height ก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย height ร้อยเลยนะครับ แล้วก็ background ให้มันเป็น red แล้วกันนะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนตอนนี้มันเป็นยังไง เป็นแบบนี้นะครับ โดยก็คือมันมาอยู่ด้านล่างนะครับ ผมก็จะต้องกำหนด top ให้มันเป็นศูนย์ left ให้มันเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะมาใส่เป็น overflow hidden นะเพื่อที่จะซ่อนมันไป ซ่อนส่วนที่มันเกินมานะครับ โอเคเนาะ แล้วตรงนี้นะครับ ทุกเห็นไหมว่าฟอนต์เนี่ย ไอ้สี ไอ้สีเนี่ยมันทับฟอนต์นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องทำยังไงล่ะ มันคิดว่าเราควรทำไง แบบนี้ไหม ทับเหมือนเดิม ทำไง เราก็จะต้องใส่ในส่วนเขาเรียกว่า z index นะครับ ให้มันเป็นลบหนึ่ง เป็นศูนย์ไหม เป็นลบหนึ่ง ลบหนึ่งก็หายไปเลย จะยังไงดีครับทุกคน อืม ผมคิดว่า ผมคิดว่า weight bar เนี่ย ที่มี tag P ด้วยนะครับ ผมก็คิดว่าเราควรที่ใช้ position absolute เหมือนกันนะครับ อืม แป๊บนึงนะ ผมนึกแป๊บนึง Weight bar tag p position เป็น relative นะครับ แต่ว่าเราจะกำหนด z index ให้มันเป็นหนึ่ง ตรงนี้เราเป็นศูนย์ได้ไหม อ่า ได้แล้ว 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 โอเค โอเค มา นี่เป็น white นะครับ background ตรงนี้ผมขอเปลี่ยนเป็นประมาณนี้ อืม โอเคเลย ผมคิดว่าโอเคแล้ว และนะครับ ตรงนี้เราก็จะอืม โอเค มานะครับ ส่วน background ตรงนี้ เราจะให้มันเป็นสี เขาเรียกอะไรอะ สี สีประมาณนี้แล้วกันนะครับ โดยที่ผมจะไปเปลี่ยนสีของ header นะครับ ให้มันเป็นสี สีดำนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็เอาอันนี้ออกซะ อ่า แล้วได้มาแล้ว แล้วก็จะได้แบบประมาณเนี้ยนะครับ พักหลังผมจะอธิบายแบบงงๆหน่อยนะครับ ทุกคน พอดีว่าผมมันเริ่มเบลอนะครับ โอเคเนาะ weight box ตัวนี้ผมจะมาปรับแต่งตรงสมอนะครับ ตัวนี้ให้มันเป็นสีขาวนะครับ โดยการปรับ color ให้มันเป็น white นั่นแหละนะครับ color white สีขาวนะครับ ได้แหละนะครับ ตรงนี้ โอเค นะครับ อืม ได้แล้วแหละนะครับ ตอนนี้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เห็นมันเกินๆมาหน่อยนะครับ อืม โอเค มา ผมจะมาอธิบายนะครับ ย้อนหลัง สิ่งที่ผมทำ header นะครับ header header ก็จะคุมทั้งแถบดำตรงนี้เลยนะครับ header คุมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ เอาโค้ดออกดีกว่า แล้วก็ปิดตรงนี้ไปด้วย header นะครับ ถมตรงนี้เลยนะครับ header แล้วก็จะมาแบ่งนะครับ เป็น header text ก็คือตรงนี้นะครับ header text นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น เอ่อ ในส่วนของตัว weight bar นะครับ weight box นะครับ ซึ่งภายใน weight box นะครับ ก็จะมีสมอนะครับ สมอตรงนี้ตรงนี้ก็คือจะแทนตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี weight bar ที่มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วภายใน weight bar ก็จะมี tag P นะครับ ที่ลอยได้อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมี weight bar weight status bar นะครับ เพื่อที่เราให้เรากำหนดสีหรือว่าแบบว่าโอโอเค status status มันอยู่ประมาณตรงนี้นะ อะไรอย่างนี้ ประมาณนั้นนะครับ แล้วเรามาดูส่วนต่อไปนะครับ ก็คือ nav นะครับ มา เอ่อ nav นะครับ มาแล้ว ถึงเองสักทีนะ โอเคมานะครับ เรามาดูนะครับว่า nav มันมีอะไรบ้างนะครับ เนาะ nav เนี่ย มันมีทั้ง มันมีปุ่ม Q ปุ่ม E นะครับ ในการสลับสับเปลี่ยนนะครับ เราก็จะ เอาเอามันมาด้วยแล้วกันนะครับ ก็จะมีคิวมีทั้งหมดมีอะไรเนี่ยอุปกรณ์ อาหารอาวุธกุญแจเสื้อผ้าอื่นๆนะครับ โอเคเนาะเราก็จะมาทำกันนะครับ โดย หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด มันมีทั้งหมด แปด ปุ่มนะ ผมก็จะสร้าง div ที่มันเรียกว่า item ขึ้นมาแล้วกันนี่ครับ แปด ปุ่มคูณแปด ตัวนี้ผมเอาเป็นคำว่า nav container ดีกว่านะครับ nav container นะครับปึ๊บ โอเค มา ทีนี้นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีปุ่มเป็นปุ่ม Q นะครับ ตรงนี้ผมขอเรื่องของ อืม Font Awesome เดี๋ยวผมค่อยเอามาใส่นะครับ วันนี้เอาเป็นเทคง่ายๆก่อนแล้วกันทั้งหมดนะครับ ตรงนี้ อ่ะ ทั้งหมดนะครับ ตรงนี้เป็นอาหาร อุปกรณ์นะครับ อาวุธนะครับ เอ่อ กุญแจนะครับ เสื้อผ้าอื่นๆ แล้วก็ปุ่ม E แสดงว่ามีทั้งหมด เก้า ปุ่มเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเค ผมนับผิดตอนแรก โอเค มาต่อนะครับ ทีนี้ได้มาแล้ว มันเรียงกันแบบนี้เหมือนทำยังไงครับ เหมือนเดิมเลยครับ display flex นะครับ สิ่งที่จะทำให้คุณอยู่แนวนอนได้ แล้วเราก็จะ align item center เพื่อให้มันอยู่แนวตั้งนะครับ โดยตรงนี้ผมก็จะเข้าถึง nav container ที่เข้าถึง item ด้านในอีกรอบหนึ่งนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ item แบบนี้ไปเลยนะ เพราะว่าผมไม่ชัวร์นะครับว่าผมจะได้มีการใช้ class item ในอนาคตอีกรอบหนึ่งไหม และถ้าผมตั้งให้มันเป็น item แบบ global แบบนี้นะครับ ก็คือว่าสมมุติถ้าผมไปใช้ item ที่อื่นที่มันไม่ได้อยู่แค่ใน nav container นะครับ ซี เอส เอส มันก็จะถูกต้องให้มันเป็นแบบ มันก็จะถูกกำหนดให้มันเป็นแบบที่ผมต้องการให้มันเป็นแค่ nav container เท่านั้นนะครับ แต่มันแต่มันกลับต้องไปใช้กับอย่างอื่นด้วย ซึ่งผมไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนั้น ผมต้องการให้มันอยู่ภายใน nav container เท่านั้น ผมก็เลยเอามาใส่ซะนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วผมก็จะกำหนด padding ให้มันนะครับ ให้มันเป็น ห้า พิกเซล แล้วผมก็จะกำหนด background ให้มันเป็น red ไม่ให้มันเป็น white เอ่อ โดยนะครับ เราจะมีระยะห่างซึ่งกันนะครับ ก็คือ margin ความสูงเนี่ยเอาเป็นศูนย์นะครับ ความกว้างซ้ายขวาเอาเป็น ห้า พิกเซล และตรงนี้ สิบ พิกเซลดีกว่านะครับ และผมก็จะกำหนด border radius นะครับ ให้มันเป็น ศูนย์จุดห้า อี เอ็ม เช่นเคยนะครับ คิดว่ามันแปลกๆ ต้องหนึ่ง ผมคิดว่ายังแปลกอยู่ หนึ่งจุดห้า คิดว่า เอ่อผมไม่ชัวร์ว่ะว่าเขาเขากำหนดเท่าไหร่กัน แต่ผมคิดว่า Q กับ E เนี่ยมันต้องมีขนาดที่มันค่อนข้างที่จะเสมอกัน เพราะฉะนั้นผมจะมาโดยเฉพาะแล้วกันนะครับ ผมจะใส่คลาสเข้าไปอีก อืม button button เนี่ยแล้วก็จะมา nav container button นะครับ ผมจะ reset มันเลย padding เนี่ย ตรงนี้เราจะไม่มี ให้มันแบบ ไม่มีอ่ะ ไม่เหมือนชาวบ้านเขา แล้วเราจะกำหนด width แทนให้มันเป็นสักห้าสิบเยอะเยอะไป ยี่สิบไหม อ่ะ ไฮก็ สามสิบไหม ทุกคนคิดว่าผมควรจะทำของมันยังไงดีวะ อืม อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเหมือนเหมือนนะ เหมือนเหมือนนิดนึงนะ ผมคิดว่าความสูงเนี่ย มันสูงไปครับทุกคน เราจะ ความสูงเนี่ย มันจะต้องสูงน้อยลงกว่านี้หน่อย ผมคิดว่า ความสูงก็สักเจ็ดพิกเซล ห้าพอ อืม โอเค ผมคิดว่าห้ากำลังโอเค และนี้ อืม ผมคิดว่าประมาณนี้กำลังโอเคครับทุกคน เห็นไหม เริ่มคล้ายกันขึ้นมานิดนึงไหมครับ ผมอาจจะไม่ได้ทำเป๊ะนะครับ ถามว่าทำไมมันไม่ได้เป๊ะเวอร์นะครับ เพราะว่าเราจะต้องมาไล่เช็คนะครับ เพราะว่าโอเค ตรงนี้แม่งหนึ่งพิกเซล ยี่สิบพิกเซล สองพิกเซล เราต้องแบบ เราต้องมาลองไล่ปรับดูนะ เพราะว่าทุกอย่างนี้นะครับ ผมเขียนด้วยการคาดคะเนขึ้นทั้งหมดนะครับ ผมไม่ได้มีแบบ source code ของเขามาเนาะ ผมไม่รู้นะครับว่าจริงๆเขาตั้งค่าเท่าไหร่กัน นะครับ ซึ่งเขาก็คงจะไม่บอกเราหรอกนะครับ เนาะ เห็นแต่ว่าทุกคนจากที่ทุกคนดูนะครับ เห็นไหม ประมาณเนี้ย คือตอนนี้มันแบบ มันแบบว่า มัน มันไม่ได้แบบ มันเขา เขาเรียกว่ายังไงวะ มันไม่ได้มีขนาดที่มันใกล้เคียงนะครับ เพราะว่า แบบว่าทำไมแบบว่า ตรงเนี้ยดูนะครับ ทุกคนดูนะ ผมอธิบายแบบงงละตอนนี้ ตอนนี้คือแบบว่า ตรงนี้มันอาจจะจากตรงจากจุดเริ่มต้นนะครับ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมาถึงตรงเนี้ยมันอาจจะประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าทำไมผมทำตั้งแต่ตรงเนี้ยมาถึงตรงนี้มันอาจจะประมาณแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ กระเป๋าคือผมอาจจะกำหนดผิดตั้งแต่แบบไซส์กระเป๋าอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองมันกำหนดนะ ผมคิดว่าไซส์กระเป๋าเราต้องเอาลง ห้าไหม ห้าสิบเนาะ คนว่าไง ว่าต้องสี่สิบห้า สี่สิบอ่ะ สี่สิบ สี่สิบห้า อ่ะ เริ่ม เริ่มใช่ละ เริ่มเป๊ะละ อ่ะ เออ โอเค ดีขึ้นมาหน่อย ผมคิดว่าเอาประมาณนี้แหละ พอ นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้นะครับทุกคนเห็นไหมครับว่ามันจะมีปุ่มสีเขียวๆให้เราเห็นนะครับสีเขียวๆนะครับเนี่ยเห็นไหมสีเขียวๆเนี่ยนะครับคำว่าทั้งหมดเนี่ย เราจะต้องจำลองด้วยนะครับว่าสมมุติเรากดปุ่มนั้นอยู่มันจะต้องมีอีกหนึ่งคลาสนะครับซึ่งผมจะให้ชื่อคลาสมันว่า active นะครับ โอเคเนาะสมมุติคำว่า active อยู่ที่ทั้งหมดนะครับผมก็จะมาที่โค้ดนะครับ หาในส่วนที่ผมทำ นะครับก็จะเป็น nav container จุด active นะครับซึ่งผมก็จะกำหนด background color ให้มันเป็น ตัวนี้นะครับ อืม โอเคแล้ว ฟอนต์มันก็จะถูกปรับเป็นสีขาวนะครับ color white เนาะ เออโอเคได้แหละ ได้แหละนะครับ ซึ่ง ผมคิดว่านะครับในตัวของกระเป๋าเนี่ย ของ inventory container นะครับ มันจะมีสีตัวนี้นะครับซึ่งผมจะเอาสี header ออกนะครับ เอาสี โอเค ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ แล้วก็สีแดงตรงนี้ออกนะครับ เริ่มแบบ เริ่มมีความเหมือนขึ้นมานิดนึงนะผมคิดว่าผมกำหนดความสูงของตัว header กับ nav เยอะไปนะครับทุกคน ฉะนั้นผมจะต้องมาเอาลงนะครับ header ให้มันเหลือห้าไหม น้อยไปไหม ไม่ผมคิดว่า header สิบอะโอเคเหมือนเดิมแต่ว่า ตัว ตัวของ nav เนี่ยมันเยอะไป nav เนี่ยผมคิดว่าเอาแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ พอ นะครับ อืมผมคิดว่า nav ควรที่จะเป็นเช่นนั้น อืมทุกคนว่าไง คิดว่าแบบนี้ก็ หรือว่าเอาไซส์แม่งเท่านี้แหละ ขอดูแป๊บหนึ่งนะครับทุกคน อืม ผมคิดว่าผมคิดว่า nav container กำลังโอเคหรือเปล่าวะ เอาใหม่ดิใส่สีไปใหม่ดิ red ผมว่าลงเหลือสักเจ็ดอ่ะเจ็ด เจ็ดกำลังโอเคนะ ส่วนของ header ล่ะ header ก็สักเจ็ดไหม header สักแปดนะให้มันใหญ่กว่านิดนึง อ่ะผมคิดว่ากำลังโอเคมั้ง มั้ง มั้งนะ เออผมคิดว่าโอเคแหละ แปดบวกเจ็ดเท่ากับสิบห้านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เราก็จะต้องเป็นแปดสิบห้า นะฮะโอเคเนาะถ้าเราไม่เป็นแปดสิบห้าเราเป็นแปดสิบเหมือนเดิมก็จะแหว่งตรงนี้นะครับ ถ้าเราถ้าเราเลยมาก็จะล้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแปดสิบห้านะครับ โอเค มา รายละเอียดตรงนี้ครบหมดแล้วนะครับ ครบหมดแล้วนะฮะจริงๆมันก็จะมีการ hover นะครับ แล้วเปลี่ยนสี เราเอาไว้ก่อนนะครับ รายละเอียดตรงนั้นมัน ลึกอยู่นะครับ เอาไว้ก่อนนะครับ มาเรามาดูในส่วนของ Inventory นะครับ เป็นจุดหลักจุดเด่นจุดใหญ่ของเขานะครับ